แม่อิ๋มพากิน
สวัสดีจ้า
สวัสดี
ช่องแม่อิ๋มพากินมาแล้วจ้า มื้อนี้เฮามีไอ้หมูต้มน้ำปลาจ้าแล้วก็มีนี่
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า
นี่ก็แตงกวา แตงกวานี่
อืม มีผักกับนี่ แตงกวาจ้ะ มากินกับลูกจ้ามื้อนี้ น้องอะไร
จีโน่
น้องจีโน่แล้วก็
น้องโมจิ
เออ
พอกินแม่
หมูสามชั้นจ้ะหมูหมูสามชั้นต้มน้ำปลาจ้า
กินเด้อ นี
อ่ะกิน่เลย
ว้าว ดูสิ
อันเสียดายบ่ได้หุงข้าวพี่น้องบ่ได้หุงข้าวกินเลยเด็กน้อยก็หิวแห้งแล้ว
ตักไม่ได้อ่ะ
โอ้ยับมา เดี๋ยวแม่แม่จะเอาให้
อ๋อ
นี่ เนื้อเด้งๆเลยพี่น้อง นี่ เนื้อเด้งๆเลยสามชั้นเฮานี่น้ำมันอยู่นี่ เดี๋ยวตักให้จีโน่ก่อน
น้ำจิ้ม
ไปเอาไอ้ข้าวเหนียวมากลับบ่
เอา
ไปไปเอามาไปลูกไป เด็กน้อยก็หิวข้าวเบิ่งแหน่ตอนงามๆมาเด้อจ้ามาแซ่บนำกันจ้า นี่ เนื้อฉ่ำๆเลยจ้ะต้มประมาณไอ้ชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ
หนอกออกมาเนาะ
แซ่บอยู่เนาะแซ่บบ่
แซ่บเราชอบน้ำจิ้มมันแซ่บดี
นี่เฮากลับกับบักแตงบักแตงกับรูดเฟรม
เข่า
เอาไว้นี่ แตงเอาไว้นี่ นี่
อ่ะกิน
กินสามคนกับสิเครื่องเครื่องแน่พี่น้อง
เออเออก็มาทานนะคะเนี่ยนะครับ
จิโน่เอาข้าวไหม
อ๋อ
ไม่เอา
อื
อืม
ม
แซ่บบ่
น้ำจิ้มหวาน
แซ่บ
น้ำหวดก็หวดได้บ่หลายพี่น้อง มันเครื่องอันมันอันเฮีย นี่ น้ำราดเฮาน้ำ น้ำไอ้ต้มน้ำปลาเฮานี่ ช่ำๆเลยเนื้อ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสีเขียวมือนี้
อืมอร่อย อร่อยมาก ชอบกินแบบนี้ครับ
นี่ มาเด้อจ้าแซ่บๆจิ้มกับไอ้ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานี่ อร่อย อืม เปรี้ยวเค็มหวานน้ำจิ้มซีฟู้ด ผักกับมีหมกแตงอ่ะกับ อืม อืมมีผักหอม หอมป้อม
อืม อืม
แซ่บบ่
แบบ
สดน้ำก่อน
เอาส่วนน้ำแหน่
อืม เราคือเอาซอยมากจ้ะ
ลืม
อืม
ลืม
จะสดน้ำ
อืม
อืม
น้ำเฮีย
น้ำเฮีย
เนื้อมันหวาน เมื่อวานนี้บ่ได้ทานนำเพราะว่าเป็นหวัด
นี่ เนื้อฉ่ำๆจ้ามาแซ่บๆน้ำกัน น้ำอยู่ข้างใต้ น้ำหงข้างใต้
นี่
จิ้มกับน้ำจิ้ม
อืม
อืม อร่อยแซ่บ ไม่ได้บ่มีข้าวเจ้าพี่น้อง
เราก็ได้กินเด่น
อืม ส่วนได้ไม่มีข้าวเจ้าเนาะ
ตอนนี้ไม่เข้าเหนียวแล้วด้วยครับ
อืม
อ๋อ เดี๋ยวครับ
ประธานทำมันเลื่อนลงบ่
อร่อยมาก
อ่ะพี่น้อง ตักให้เพิ่นก่อนเพิ่นตักบ่บ่ได้ เฮาสับมาแล้วเฮาผ่าเฮาต้ม นี่ สับมาแล้ว บรรยากาศดีอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้
ฝนฝนสิตก
เป็นครึ้มๆแต่ว่า ฝนบ่ตก
ต้มยำก่อนครับพี่น้อง
จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด มาเด้อจ้ามาเด้อ แซ่บๆน้ำกันจ้า อืม อืม เด็กน้อยเพิ่นเผ็ด เพิ่นจิ้มกับน้ำจิ้มอันซีฟู้ด
นี่
กับกับหมักแตง
น้ำจิ้มก็บักแดงแซ่บ
พี่น้อง มันฉ่ำๆเลยเนี่ย สามสันเฮา
อันนี้เนื้อมัน
เฮาปาดอัน เป็นคำ
อืม
ออกก็มาแล้วครับทุกคน
อร่อย มองหยับเข้ามาอีก อืม
มันก็บอเจียมโคตรแล้ว
อืมลืมเปิดไฟ
สว่างอยู่
สีมืดจังหน่อยพี่น้องมันเป็นอากาศครึมๆเมื่อนี้
อากาศดีนะไม่ได้ไปเที่ยวสายไม่ใจเยอะงานครับ
อืม เป็นอย่างคืออยู่นั่นครับ
หัวโควิด
โควิด
อยากไป
ก็
อยากไปกินไก่ เค เอฟ ซี เพิ่นว่า
ก็ไปเลยไปครับพี่น้อง
โควิดมันบ่
แมน
อืมแซ่บ
ผู้ใดถูกใจคลิปนี้ก็ฝาก
กดไลค์ กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ช่องแม่อิ๋มพากิน
ช่อง
นาเด้อจ้า
ครับ นี่น้ำมันอยู่ข้างใต้
บ่
อืม น้ำมันอยู่พี่ น้ำมันหงอยู่ข้างใต้มันเอาใส่หลายบ่ได้ที่จริงน้ำมันหลายอยู่มันอยู่ในหม้อ นี่ อร่อยไหม
อ่า
อืม
แซ่บมาก น้ำข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเหนียวเลยกินไปเลย
ใครแม่นได้ข้าวฮ้อนๆพี่น้อง คักเลย
อืม
อืม อร่อย กินกับแตงกวาพี่โน่เอาไหมแตงกวา
เอา
อืม
น้องมากินเลยเดี๋ยวเด็ก
ว้าว
อืม
คำนาเกินไป
เนี่ย
อืมโทษแตงกวา
อืม
พอสิไปทายอยู่ข้างหน้ามือกับ
จะไปฝนตก
ฝนตกจ้อย
ฝนตก สิ่งง่ายๆพี่น้อง
ตอนนี้มันบ่ตกดอก
แซ่บ
เบิ่งสิหน่อยๆนี่บ่
ตอนนี้มันบ่ตกเพราะว่า มันครึ้มมา แล้วมันตอนตอนบ่ายๆมันก็สิตกมาแล้วบัดเนี้ย
อืม อืม อืมแกงเองเชียว เคยจะเบื่อแล้ว
ถ้าไปไทยอยู่น้ำพื้นมันก็แซะมันก็นั่งบ่ได้
อืม ไม่ต้องขายเอดีห้องจังไปทาย
มันเลยนี่ อือหือ
จิ้มน้ำ ก็น้ำจิ้มน้ำจิ้มเขาเอ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดสีเขียว สีเลยบ่ค่อยเห็นปานใด
แล้วคนเขาก็บ่กิน อัน มันมันเนื้อมันอันนี้อันนี้เนื้อ
อืมสดน้ำแซ่บ มันกะ คือกันละกับไก่ต้มน้ำปลาแต่ว่ามาเอาหมูสามชั้นมาต้มมันฉ่ำเนื้อฉ่ำ แซ่บอยู่ ไก่ต้มน้ำปลาก็แซ่บคือกันจ้ะ ที่แรกว่าสิเอ็ดต้มโคก
จงโคคือว่าอย่างครับเนี่ย
ต้มใส่น้ำโคก
หืม
ฮะต้มใส่น้ำโคก
อืม พักมือ
ต้มได้เหรอ
ได้คือกัน ก็จะจะกินสมมติครับ
แม่ แม่อยากกินน้ำอ่ะ
ครับข้างชิ้น นี่
โอ้ยก็ใส่หยาดนอสอบนอ
อืม ลืมกลับอันนี้ จริงต้อง ต้องกลับกับกระเทียมหมักเผ็ดน้ำ ก็ได้กระเทียมกรีบเนาะ เนื้อแดงๆมาเด้อจ้าแซ่บๆน้ำกัน มื้ออื่นเฮาสิเฮ็ดเมนูหยังกับอย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้อง
มันมีพลาดจริงครับ
อืม อืม
<laughs> มันหล่น
นี่ ตกใส่น้ำจิ้มเมื่อกี้พี่น้อง อืม ฉ่ำมาก กับบักแตงมาเลย
ก็ไม่ได้กินกับหมักแดงนะ
อืม
นี่อันนี้จะเป็นเนื้อมัน
พี่โน่ทำอะไร
ว้าว
ไม่เอาข้าวบ่
อู้ มันช่ำๆเลยเนี่ย จิ้มจิ้ม อืม
อืม
อื้อหือ
เนื้อ จิ้มกับน้ำมัน แล้วก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด บางคนเขาเจ้าก็ห่อกินกับไอ้ ผักสลัด ใส่ข้าวปุ้นนำจักหน่อยใส่เส้นเนาะก็แซ่บคือกัน คล้ายๆเมี่ยง คล้ายๆเมี่ยง
อืมหรือทำยังไงเลย
อืมเพิ่น กินนม เบิ่งจากกระโตโลด
อืม
กินนมแทนน้ำพี่น้องเอ้ย ลูกชายข่อย ลูกสาวข่อยก็ เบิ่งแหน่ กินแซ่บกินนัว
โอ้ยกินสดไหนเด้อ
นี่ ครับอืมอืม น้ำหก เอาอีกไหม เอาอีกปะ อ่ะ เอาอีกจากตอน อีกสองตอนบ่ สามตอน เอาอีกสามตอน อืมโอ้ยมีแต่ตอนเป็นเป็นตาแซ่บ อ่ะ กิน
เนื้อมันหลุดมา
อืม แซ่บพี่น้อง
ทำยังไงเฮา
มาซนกัน ติ้ง
อื
อื
ม
มซนกันปะ ซนปะซนกันปะ
บอ
ไม่ซนเอากินเลย
ปาดปาด
หมักแตงน้อยอย่างคือวิ่งไปกิน
โอ๊ย
เอาต่ออยู่ อืม
โอ้ เอา
ทำยังไงเลย
บ่เบิดครับพี่น้องเอาลายกินไป
อืมให้มาละอิ่มก็จะกินหลายแล้ว ถ้าอิ่มแล้วก็พอลูก อุ้ย ตอนนี้คือมั่นหลายเลยพี่น้อง อืมแห้งอ้วนแห้งกินไหม อยากเนาะพี่น้อง อืม อร่อย คือเก่าจ้ะพี่น้องช่องแม่อิ๋มพากินเนาะผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้พวกเราเนาะจ้ะ ให้ลูกให้หลานนี่ล่ะ ให้เฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้เบิ่งจ้ะแล้วก็สิเฮ็ดหยังเมนูหยังก็ กดติดตามไว้เนาะจะได้แจ้งเตือนเด้อจ้ะมื้อนี้ก็เฮาก็
คอมเมนต์ก็ได้นะ
อืมเฮาก็สามคนเนาะขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า